เอาไส้เดียนกับบัดแซ่ก็เป็น ไปเอาออกไปแล้วแม่ขี้เดียด
ไม่บาซ่า
ไส้เดียนเป็นอูดไปเร็ว เอาอูดตาอัช อีเกซอน เอาออกไปแม่ขี้เดียน มาม่ากูเมิด เร็วมาม่ากูเมิดเร็ว คันดูทาเดนาอุด ว่าเหตุแต่เดนฟนอ นายลิซ่าแม่ย่าน เห็นบ่น่ะ อยู่ไหนล่ะ ดานีดดะดานีดดะ
อุ้ย
ดะ เซินคนุทาเดนอุดอัช
อุ้ย
บาราทาอูด เออ เออไปเอาใส่ผ้าพิษเอาทาอูดเร็วๆ นั่นแหละ
ซึ่ง
อืม
ซึ่ง
อืม
ซึ่ง
ไปเอาไปอันเอาไปใส่ต้นไม้
ซึ่ง
เออไปเอาอุดตาปะนี่ โอ้ยผมจะจะเอาเขามา